ในวันที่ความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาพุ่งทะยานสู่จุดแตกหักจนน่าระทึกขวัญที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของชาวโลกไม่ใช่เพียงแค่การเผชิญหน้าของทหารสองฝ่ายที่ปลายนิ้ววางอยู่บนไกปืนอย่างไม่กะพริบตา แต่คือการสำแดงแสนยานุภาพที่เหนือชั้นกว่าของราชอาณาจักรไทยในการสถาปนาแนวป้องกันที่มั่นคงดุจภูผาเหล็กกล้า ทันทีที่คำสั่งเด็ดขาดถูกส่งตรงมาจากกองบัญชาการส่วนหน้าปฏิบัติการปิดตายชายแดนที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็วและทรงพลังกำแพงตู้คอนเทนเนอร์เหล็กกล้าจำนวนกว่า600ตู้ถูกลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างเป็นระบบ ด้วยขบวนรถบรรทุกหนักที่เรียงรายกันเป็นทางยาวสุดลูกหูลูกตาเสียงเครื่องยนต์คำราม กึกก้องผสานกับเสียงโลหะกระทบกัน ดังกัมปนาทไปทั่วบริเวณป่าทึบและทุ่งหญ้าชายแดนตู้คอนเทนเนอร์สีน้ำเงินและสีแดงเข้มเหล่านี้ไม่ได้ถูกวางไว้อย่างสเปะสปะแต่ถูกจัดวางซ้อนกันเป็นระเบียบตามหลักวิศวกรรมการทหารขั้นสูงเพื่อเปลี่ยนเส้นทางสัญจรที่เคยเปิดกว้างให้กลายเป็นปราการด่านสุดท้ายที่ไม่อาจผ่านไปได้แม้แต่มิลลิเมตรเดียวการวางหมากในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการสกัดกั้นการเคลื่อนพลทางบกของฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นแต่คือการส่งสัญญาณทางการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์ ที่ชัดเจนที่สุดว่าอธิปไตยของแผ่นดินไทยคือเส้นตายที่ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ห้ามริอานมาท้าทายในมิติของการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ปฏิบัติการกำแพงเหล็ก600ตู้นี้คือการใช้หลักการป้องปรามเชิงรุก ที่ทำให้ฝ่ายกัมพูชาต้องตกตะลึงและตั้งตัวไม่ติด ท่ามกลางบรรยากาศที่มวลอากาศอัดแน่นไปด้วยความกดดันทหารไทยในชุดพรางเขียวเข้มต่างเข้าประจำจุดตามแนวลวดหนามหีบ เพลงที่ถูกขึงยาวต่อเนื่องขนานไปกับกำแพงเหล็กแสงแดดที่แผดเผาสะท้อนกับผิวโลหะสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขามและทรงพลังอย่างยิ่งในขณะที่ฝั่งตรงข้ามพยายามจะขยับยุทโธปกรณ์หนักและระบบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 เข้ามาประชิดแนวเขตพรมแดนพวกเขากลับต้องเผชิญกับกำแพงมนุษย์และกำแพงเหล็กที่ปิดตายทุกช่องทางเข้าออกอย่างสิ้นเชิง การปิดกั้นเส้นทางโลจิสติกส์สำคัญนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบการส่งกำลังบำรุงของกองทัพกัมพูชาในทันที เนื่องจากเส้นทางยุทธศาสตร์ที่เคยใช้ลำเลียงเสบียงและอาวุธถูกตัดขาดสะบั้นลงด้วยฝีมือของกองทัพไทยที่ทำงานอย่างรัดกุมและรวดเร็ว ราวกับปาฏิหาริย์นักวิเคราะห์มองว่านี่คือการทำสงครามที่ไม่ได้ใช้เพียงกำลังกายภาพแต่ใช้สติปัญญาและการบริหารจัดการทรัพยากรที่เหนือกว่าเพื่อกดดันให้ศัตรูต้องยอมศิโรราบโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อแม้แต่หยดเดียวเหนือท้องฟ้าที่ดูเหมือนจะสงบนิ่งแต่แฝงไปด้วยภยันตรายเสียงหวีดหวิวของเครื่องบินขับไล่ F-16 จากกองทัพอากาศไทยที่บินลาดตระเวนอยู่เหนือระดับก้อนเมฆยังคงเป็นเสียงที่คอยย้ำเตือนถึงอำนาจเหนืออธิปไตยทางอากาศที่สมบูรณ์แบบที่สุดระบบเรดาร์ตรวจจับความร้อนและเซ็นเซอร์อัจฉริยะ สามารถมองเห็นทุกความเคลื่อนไหวในป่าลึกได้อย่างทะลุปรุโปร่งทำให้ฝ่ายกัมพูชาไม่สามารถทำอะไรลึกลับซับซ้อนใต้ร่มไม้ได้อีกต่อไป ทุกตารางนิ้วถูกมาร์กพิกัดสังหารไว้เรียบร้อยแล้ว หากมีการเคลื่อนไหวที่ล้ำเส้นแม้เพียงนิดเดียว ระเบิดนำวิถีเจแดมที่มีความแม่นยำสูงพร้อมจะพุ่งลงมาปิดบัญชีเป้าหมายนั้น ในพริบตา ความเงียบสงัดที่เข้าปกคลุมด่านพรมแดนช่องจอมและช่องอานม้าในเวลานี้ไม่ใช่ความสงบสุขทั่วไป แต่มันคือความเงียบที่เกิดจากความหวาดเกรงในแสนยานุภาพของพญาราชสีห์ไทยที่ตื่นขึ้นมาปกป้องรังของตนเองอย่างเต็มกำลัง กำแพงเหล็ก600ตู้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่วัตถุทางกายภาพแต่มันคือเครื่องเตือนใจถึงความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ของฝ่ายรุกราน ที่กำลังเผชิญกับความมืดแปดด้านและความสิ้นหวังที่คืบคลานเข้ามาในทุกขณะจิตด่านชายแดนที่เคยคึกคักไปด้วยการค้าขาย และการสัญจรบัดนี้กลับเงียบเหงาราวกับเมืองร้าง มีเพียงทหารไทยที่ยืนตระหง่านรักษาการด้วยแววตามุ่งมั่นและวินัยเหล็กการตัดสินใจปิดตายชายแดนในครั้งนี้ยังถือเป็นการทำลายแผนการของกลุ่มอิทธิพลมืดและธุรกิจสีเทาบริเวณตะเข็บชายแดนที่เคยรุ่งเรืองบนความขัดแย้ง คาสิโนหรูหราและแหล่งผลประโยชน์มหาศาลต้องหยุดชะงักลงทันทีเนื่องจากนักลงทุนและผู้มีอำนาจฝ่ายกัมพูชาไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนและการโอนย้ายทรัพย์สินได้สะดวกดั้งเดิมการตัดท่อนน้ำเลี้ยงหลักนี้ส่งผลสะเทือนไปถึงโครงสร้างอำนาจภายในกรุงพนมเปญอย่างรุนแรงทำให้ผู้นำระดับสูงต้องประชุมเครียดเพื่อหาทางออกในสถานการณ์ที่ตนเองเป็นฝ่ายเพลียงพล้ำอย่างสมบูรณ์ นี่คือบทเริ่มต้นของเกมนักเลงที่ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับมืออาชีพและเป็นจุดยืนที่มั่นคงที่สุดของราชอาณาจักรไทยในการประกาศก้องต่อชาวโลกว่า แผ่นดินนี้คือป้อมปราการที่ไม่มีวันถูกทำลาย ดังนั้น การสถาปนากำแพงเหล็ก600ตู้ จึงเป็นมากกว่าการสร้างรั้วกั้นแต่มันคือการสร้างบรรทัดฐานใหม่ของความมั่นคงในภูมิภาค ที่ซึ่งเทคโนโลยี และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติจะกลายเป็นเกราะคุ้มกันที่แข็งแกร่งที่สุดชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนที่เคยหวาดระแวงต่อเสียงระเบิดและปืนใหญ่บัดนี้เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อเห็นแนวป้องกันที่มั่นคงและทรงพลังของกองทัพไทยตั้งอยู่เบื้องหน้าพวกเขาทุกย่างก้าวของการเคลื่อนไหวในเขตพรมแดนถูกควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จ โดยระบบบัญชาการเครือข่ายศูนย์กลางที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค การปิดตายชายแดนครั้งนี้จึงเป็นชัยชนะเชิงจิตวิทยาที่บทขยี้ขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามให้แตกพ่ายไปก่อนที่สงครามเต็มรูปแบบจะเริ่มขึ้นเสียอีกดังคำที่ว่าความเงียบคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด กำแพงเหล็กเหล่านี้กำลังทำหน้าที่ของมันอย่างเงียบเชียบแต่ทรงประสิทธิภาพท่ามกลางลมหนาวที่พัดผ่านแนวป่าทางไตรรงค์ที่โบกสะบัดอยู่เหนือปราการเหล็ก คือเครื่องยืนยันถึงเกียรติยศและศักดิ์ศรี ที่ไม่มีใครยอมให้มาเหยียบย่ำ ได้ง่ายๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของระบบยุทธศาสตร์ฝ่ายกัมพูชาที่เคยมั่นใจในกำลังพลจำนวนมากแต่กลับต้องมาสยบยอมต่อเทคโนโลยีและหัวใจที่กล้าแกร่งของนักรบไทยปฏิบัติการในส่วนถัดไปจะยิ่งทวีความรุนแรงและซับซ้อนขึ้นเมื่อความหิวโหยและความกดดันจากการถูกปิดล้อมเริ่มส่งผลกระทบถึงขีดสุดในฝั่งตรงข้ามความเงียบสงัดที่เข้าปกคลุมหลังกำแพงเหล็ก600ตู้ไม่ได้หมายถึงความสงบสุขแต่มันคือเสียงตะโกนแห่งความสิ้นหวังที่ดังระงมอยู่ในหัวใจของเหล่าทหารและพลเรือนฝั่งกัมพูชาเมื่อเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าและการลำเลียงเสบียงถูกตัดขาดสะบั้นลงอย่างถาวร ผลกระทบที่ตามมาจึงรุนแรงยิ่งกว่าพายุลูกใดที่เคยพัดผ่านแผ่นดินนี้ในหมู่บ้านชายแดนของกัมพูชาที่เคยพึ่งพาอาหาร และสินค้าอุปโภคบริโภคจากฝั่งไทย บัดนี้กลับตกอยู่ในสภาวะขาดแคลนอย่างหนักจนถึงขั้นวิกฤต ข้าวสารที่เคยมีเต็มยุ้งฉาง เริ่มร่อยหรอลงจนเหลือเพียงก้นถัง ในขณะที่ราคาอาหารพุ่งสูงขึ้นเป็น10เท่าตัวจนไม่มีใครสามารถเอื้อมถึงภาพของเด็กน้อยที่ต้องทนหิวโหยและผู้เฒ่าผู้แก่ที่นอนรอความหวังด้วยร่างกายที่ซูบผอมกลายเป็นภาพที่บีบคั้นหัวใจเป็นอย่างยิ่ง ความเป็นจริงที่โหดร้ายที่สุดคือเมื่อความหิวเข้าครอบงำจนถึงขีดสุดมีรายงานที่น่าสลดใจว่าผู้คนบางกลุ่มถึงกับต้องขุดดินขึ้นมาเพื่อประทังชีวิตเป็นการตอกย้ำถึงความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของระบบบริหารจัดการในฝั่งกัมพูชาในมุมมองทางยุทธศาสตร์ทหารการปิดตายชายแดนครั้งนี้ส่งผลให้กองทัพกัมพูชาที่ตั้งค่ายอยู่ตามแนวป่าเนี่ยต้องเผชิญกับภาวะอดอยากไม่แพ้กัน เสบียงกังที่ควรจะถูกส่งมาตามกำหนดการกลับถูกสกัดกั้นและล่าช้าเนื่องจากเส้นทางหลักถูกปิดกั้นโดยกำแพงเหล็กของไทยทหารกัมพูชาหลายนายต้องออกหาของป่าและล่าสัตว์เพื่อความอยู่รอดแต่ในพื้นที่ที่ถูกเฝ้ามองด้วยสายตาของเหยี่ยวเหล็ก F-16 และโดรนสอดแนม ประสิทธิภาพสูงของไทยทุกการเคลื่อนไหวจึงเต็มไปด้วยความเสี่ยง พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะเข้าใกล้รั้วลวดหนามหีบเพลงที่ขึงไว้แน่นหนาเพราะรู้ดีว่าภายใต้ลวดหนามที่แหลมคมนั้นมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนและกล้องตรวจจับความร้อนที่เชื่อมต่อตรงไปยังปืนกลรีโมทคอนโทรลและปืนใหญ่ยิงเร็วของฝ่ายไทยความหวาดกลัวที่ฝังรากลึกทำให้ทหารฝั่งตรงข้ามทำได้เพียงจ้องมองผ่านช่องว่างของกำแพงเหล็กด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความริษยาและหวาดหวั่นในอำนาจที่เหนือกว่าสถานการณ์ความอดอยากที่ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ เริ่มลามเข้าสู่กองร้อยที่ประจำการอยู่แนวหน้า ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เคยสร้างขึ้น ด้วยการโฆษณาชวนเชื่อเริ่มพังทลายลงเมื่อท้องที่ไม่อิ่มความจงรักภักดีก็ย่อมสั่นคลอน มีรายงานการโต้เถียงและปะทะกันเองระหว่างหน่วยทหารกัมพูชาที่แย่งชิงเสบียงอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ เสียงปืนที่ดังขึ้นเป็นระยะจากฝั่งกัมพูชาในยามค่ำคืน ไม่ใช่การยิงข้ามมาฝั่งไทย แต่คือการต่อสู้กันเองเพื่อความอยู่รอดในป่าลึก ความล้มเหลวทางโลจิสติกนี้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่กัมพูชาต้องจ่าย จากการพยายามท้าทายพญาราชสีห์ไทย การที่ไทยปิดประตูทุกบ้านนอกจากจะเป็นการป้องกันตนเองแล้ว ยังเป็นการทำสงครามจิตวิทยาที่ปล่อยให้ความหิวโหยและภาระภายในบทขยี้ศัตรูจากข้างในเอง โดยที่ทหารไทยไม่ต้องออกแรงปะทะให้เปลืองกระสุนแม้แต่นัดเดียว ทางด้านเศรษฐกิจ การปิดพรมแดนอย่างสิ้นเชิงนี้เปรียบเสมือนการตัดลมหายใจของตลาดการค้าชายแดน ที่เคยมียอดเงินหมุนเวียนหลายหมื่นล้านบาทต่อปี พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาที่เคยข้ามมาซื้อสินค้าไทยไปขายต่อ ต้องหมดเนื้อหมดตัวลงในชั่วพริบตา ความโกรธแค้นของประชาชน เริ่มเปลี่ยนทิศทางจากการเกลียดชังเพื่อนบ้าน ไปเป็นการตั้งคำถามถึงนโยบายของรัฐบาลตนเองที่พาประเทศเข้าสู่ทางตันแบบนี้ บรรยากาศความตึงเครียดไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่พื้นที่ปะทะ แต่ได้ลามเข้าไปถึงใจกลางเมืองสำคัญ ที่เริ่มมีการประท้วงเงียบๆต่อต้านการบริหารงานที่ผิดพลาดของผู้นำกลุ่มอำนาจเก่า นี่คือผลลัพธ์ของยุทธศาสตร์ปิดประตูตีแมวที่ไทยเลือกใช้ ซึ่งเป็นการใช้ความได้เปรียบทางเศรษฐกิจ และที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ในการกดดันอย่างเป็นระบบจนฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถหาทางออกอื่นได้ นอกจากต้องยอมถอยกลับไปสู่จุดเริ่มต้นที่ตนเองเคยก้าวข้ามมา รั้วลวดหนามที่ขึงยาวไปตามแนวพรมแดน บัดนี้กลายเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างความอุดมสมบูรณ์และความอดอยาก ระหว่างวินัยทหารที่เข้มแข็งและความระส่ำระสายที่ใกล้จะล่มสลาย ทหารไทยที่ยืนรักษาการอยู่บนป้อมสูงเหนือตู้คอนเทนเนอร์ สามารถมองเห็นภาพความรันทดที่เกิดขึ้นในฝั่งตรงข้ามได้อย่างชัดเจน แต่หน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยเหนือสิ่งอื่นใดทำให้พวกเขาต้องยึดมั่นในกฎการปะทะอย่างเคร่งครัด ใครก็ตามที่คิดจะตัดลวดหนาม หรือพยายามจะปีนข้ามกำแพงเหล็ก 600 ตู้เข้ามา จะถูกตอบโต้ด้วยมาตรการจากเบาไป หาหนักในระดับที่ไม่มีวันลืมเลื่อน ความเด็ดขาดของกองทัพไทยในครั้งนี้ ได้สร้างกำแพงทางจิตใจที่แข็งแกร่งพอๆกับเหล็กกล้าทำให้ฝ่ายกัมพูชาต้องตระหนักว่ายุคสมัยของการฉกฉวยผลประโยชน์และการรุกรานพื้นที่ชายแดนโดยไม่มีการตอบโต้อย่างจริงจังนั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว และสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่คือความจริงอันเจ็บปวดที่ไม่มีทางเลือกมากนักนอกจากต้องถอยร่นกลับไปก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายลงไปมากกว่านี้ ในขณะที่ภาพของกำแพงเหล็ก 600 ตู้ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเด็ดขาดทางการทหาร แต่อีกด้านหนึ่งของประการนี้คือความพังทลายของระบบเศรษฐกิจกัมพูชาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลก เริ่มออกมาให้ความเห็นว่า นี่คือการปิดล้อมทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียน การที่ไทยตัดสินใจปิดตายชายแดนไม่ได้กระทบเพียงแค่การขนส่งสินค้าทั่วไป แต่คือการตัดการเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพลเมืองกัมพูชาตามแนวตะเข็บชายแดนทั้งหมด สถานการณ์ที่คนกัมพูชาต้องกินดินเพื่อประทังชีวิต ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าเพื่อสร้างความตื่นตระหนก แต่เป็นภาพสะท้อนของวิกฤตความมั่นคงทางอาหารที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ภายใต้การบริหารของผู้นำที่มัวแต่พยายามแผ่อิทธิพลทางทหารโดยละเลย ความเป็นอยู่ของราษฎร แรงกดดันมหาศาลนี้กำลังส่งผลให้เกิดการเคลื่อนไหวภายในที่น่ากังวล โดยมีการรายงานว่าหน่วยทหารพรานและทหารประจำการของกัมพูชา เริ่มมีการขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา เนื่องจากพวกเขาไม่ได้รับการสนับสนุนด้านเสบียงอาหารและยาปฐมพยาบาลที่เพียงพอ เมื่อหันกลับมามองที่แสนยานุภาพของฝั่งไทย ความเงียบสงบบนแนวกำแพงเหล็กซ่อนไว้ ซึ่งเทคโนโลยีสงครามที่ล้ำสมัยที่สุด ระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมจารกรรม ช่วยให้ศูนย์บัญชาการสามารถระบุตำแหน่งของรถถัง และรถสายพานลำเลียงพลของกัมพูชาได้ทุกคัน ภายในรัศมี 50 กิโลเมตร ทหารไทยที่ประจำการอยู่หลังแนวคอนเทนเนอร์ไม่ได้มีเพียงแค่ความกล้าหาญแต่พวกเขายังมีอุปกรณ์สนับสนุน ที่ทำให้การป้องกันแดนเป็นเรื่องที่แทบจะสมบูรณ์แบบ แว่นตรวจจับความร้อนรุ่น ล่าสุดทำให้การพยายามแทรกซึมในยามค่ำคืนของหน่วยรบพิเศษกัมพูชาเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ พวกเขาต้องถอยกลับไปทุกครั้ง เมื่อพบว่าฝ่ายไทยรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวตั้งแต่อยู่ในเขตแดนของตนเอง ความขลาดกลัวต่อรั้วลวดหนามฝั่งไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของการที่กัมพูชาตระหนักดีว่า ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสกับแนวเส้นพรมแดน ระบบตอบโต้อัตโนมัติจะเริ่มทำงานทันทีโดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า ในเชิงการค้าต่างประเทศ การปิดพรมแดนครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อบริษัทข้ามชาติหลายแห่งที่เข้ามาลงทุนในกัมพูชา เพื่อหวังใช้เส้นทางผ่านไทยในการส่งออกสินค้า ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติต่อเสถียรภาพของกัมพูชาดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็ว ตลาดหลักทรัพย์และภาคส่วนอสังหาริมทรัพย์ในกรุงพนมเปญเริ่มสั่นคลอนจากการที่ท่อน้ำเลี้ยงหลักถูกตัดขาด รัฐบาลกัมพูชาพยายามเรียกร้องความเห็นใจจากองค์กรระหว่างประเทศ แต่กลับต้องเผชิญกับหลักฐานที่ชัดเจนว่าตนเองเป็นฝ่ายเริ่มยั่วยุ และละเมิดข้อตกลงชายแดนก่อน ความโดดเดี่ยวในเวทีโลกนี้ทำให้กัมพูชาตกอยู่ในสถานะที่ลำบากยิ่งขึ้นไปอีก ท่ามกลางเสียงเรียกร้องของประชาชนที่หิวโหยที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงคำรามแห่งความโกรธแค้นที่พร้อมจะปะทุขึ้นมา ท้าทายอำนาจการปกครองที่แข็งกร้าว การที่ไทยยังคงยืนหยัดในการปิดประตูพรมแดนจึงเป็นการบีบให้ผู้นำกัมพูชาต้องเลือกระหว่างศักดิศรีที่ว่างเปล่ากับความอยู่รอดของคนในชาติ ภาพทหารกัมพูชาที่ยืนอยู่ไกลๆ จากแนวร้าวลวดหนามหีบเพลง ด้วยร่างกายที่อิดโรยและอาวุธที่ดูเกาะคร่ำครือ ช่างแตกต่างกับภาพลักษณ์ที่พวกเขาพยายามอวดอ้างในสื่อสังคมออนไลน์อย่างสิ้นเชิง ความจริงในสนามรบไม่มีที่ว่างสำหรับการโฆษณาชวนเชื่อ เมื่อต้องเผชิญกับความหิวและความกดดันจากกำแพงเหล็ก600ตู้ความฮึกเหิมที่เคยมีก็มลายหายไปสิ้นพวกเขาเริ่มรับรู้แล้วว่าการท้าทายมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและการทหารอย่างประเทศไทยคือข้อผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ท่ามกลางความมืดมิดของค่ำคืนที่ชายแดน มีเพียงแสงไฟจากหอคอยตรวจการของไทยที่ส่องสว่างราวกับดวงตาของเทพเจ้าที่คอยเฝ้ามองและพิทักษ์รักษาความสงบสุขของแผ่นดินแม่ไว้ด้วยชีวิตและจิตวิญญาณท่ามกลางความมืดมิดที่เข้าปกคลุมสมรภูมิชายแดนพลานุภาพของแผนยุทธการพวกกพูนาถะและยุทธบดินทรของกองทัพไทยได้ถูกขับเคลื่อนอย่างเต็มรูปแบบ ปฏิบัติการกวาดล้างและสกัดกั้นในพื้นที่ส่วนหน้าไม่ใช่เพียงการตั้งรับอีกต่อไปแต่คือการขึงพืชอำนาจทางการทหารที่ทำให้ทุกย่างก้าวของกองทัพกัมพูชาต้องหยุดชะงักกำแพงเหล็ก600ตู้ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใต้แสงจันทร์กลายเป็นปราการที่ไม่มีใครสามารถเจาะทะลวงได้ ทหารไทยหน่วยเฉพาะกิจที่ประจำการตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างช่องบกและช่องอานม้า ต่างได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมในระดับสูงสุดกระสุนปืนใหญ่ทุกนัดถูกคำนวณพิกัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่แม่นยำที่สุด หากมีการขยับเขยือนยุทโธปกรณ์หนักของฝ่ายตรงข้ามแม้เพียงเซนติเมตรเดียวเสียงกัมปนาจากปืนใหญ่ของไทยจะดังกึกก้องเพื่อทำลายล้างเป้าหมายให้กลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา ความเด็ดขาดนี้ส่งผลให้ขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาดิ่งลงเหว พวกเขาเริ่มตระหนักว่าการเผชิญหน้ากับราชสีห์แห่งอาเซียนในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น และความล้มเหลวในการลำเลียงเสบียงอาหารที่ถูกตัดขาดโดยกำแพงเหล็ก กำลังกลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวกว่ากระสุนปืนในขณะที่ความอดอยากเริ่มบดขยี้กองกำลังฝ่ายตรงข้ามอย่างหนักหนาสาหัส สัญญาณแห่งความแตกแยกภายในกองทัพกัมพูชาก็เริ่มปรากฏให้เห็นเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆข้อมูลการข่าวกรองรายงานว่ามีการปะทะกันเองระหว่างหน่วยทหารระดับล่างกับกลุ่มนายทหารระดับสูงที่ยังคงมีชีวิตอย่างหรูหราหมาเขียวในกรุงพนมเปญ เสียงปืนที่ดังมาจากฝั่งกัมพูชาเป็นระยะไม่ใช่การยิงข้ามพรมแดน แต่คือเสียงของการหักหลังและการแย่งชิงความอยู่รอดของกลุ่มคนที่ถูกทอดทิ้งให้เผชิญกับความหิวโหยหลังกำแพงเหล็ก600ตู้ ภาพของทหารที่ครั้งหนึ่งเคยโอ้อวดแสนยานุภาพผ่านสื่อออนไลน์ บัดนี้กลับต้องก้มหน้ากินดินและดื่มน้ำจากโคลนตมเพื่อประทังชีวิตเป็นภาพที่สร้างความอดสูและสะท้อนถึงการล่มสลายของระบบบัญชาการภายใต้ตระกูลผู้ปกครองที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานความจงรักภักดีที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นคลอนและเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นที่พร้อมจะระเบิดออกมาเป็นสงครามกลางเมืองในไม่ช้าทางอากาศ กองทัพอากาศไทยยังคงแสดงแสนยานุภาพอย่างต่อเนื่องด้วยการส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 ขึ้นบินลาดตระเวนด้วยความเร็วเหนือเสียง เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตที่แผดก้องเหนือ หัวทหารกัมพูชา เปรียบเสมือนเสียงเตือนภัยจากมัจจุราชที่คอยจ้องมองจากฟากฟ้า ระบบอาวุธนำวิถีเลเซอร์และระเบิดอัจฉริยะที่ติดตั้งอยู่ใต้ปีก พร้อมจะถูกปลดปล่อยลงสู่เป้าหมายที่ถูกทำเครื่องหมายไว้ เรียบร้อยแล้วการสอดแนมทางอากาศที่สมบูรณ์แบบนี้ ทำให้ฝ่ายไทยรู้ถึงที่ตั้งของคลังอาวุธและจุดรวมพลลับๆของฝ่ายกัมพูชาอย่างทะลุปรุโปร่ง การที่ไทยเลือกจะยังไม่เปิดฉากโจมตีเต็มรูปแบบไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เป็นการใช้ยุทธศาสตร์ปิดตายเพื่อให้ศัตรูฉาวตายไปเองจากภายใน เป็นการใช้สงครามจิตวิทยาที่เหนือชั้นกว่าหลายเท่าตัว การปิดพรมแดนครั้งนี้จึงเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายที่สุดของกัมพูชาที่เคยคิดว่าตนเองมีความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ ผลกระทบจากการปิดพรมแดนยังลามไปถึงกลุ่มทุนมืดที่พึ่งพาผลประโยชน์จากการพนันและคาสิโนชายแดน เมื่อกำแพงเหล็ก 600 ตู้ปิดสนิท ทางเข้าออกของเงินนอกระบบที่เคยไหลลื่นก็หยุดชะงักลงทันที สร้างความปั่นป่วนให้กับระบบเศรษฐกิจสีเทาที่เป็นฐานอำนาจสำคัญของกลุ่มผู้มีอิทธิพลในกัมพูชา การสูญเสียรายได้มหาศาลในแต่ละวัน ส่งผลให้เกิดความกดดันกลับไปยังรัฐบาลในพนมเปญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พวกเขาพยายามใช้ช่องทางทางการทูตในการขอให้ไทยเปิดด่าน แต่ท่าทีที่แข็งกร้าวของรัฐบาลไทยและการยืนกรานในสิทธิเหนืออธิปไตยทำให้ข้อเรียกร้องเหล่านั้นกลายเป็นเพียงเสียงลมที่พัดผ่านกำแพงเหล็กไปเท่านั้น ความไร้ความสามารถในการแก้ปัญหาของผู้นำกัมพูชา ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้ประชาชนเห็นถึงความอ่อนแอที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ที่แข็งกร้าว ในส่วนของแนวป้องกันชายแดนไทย ทหารไทยในชุดพรางเขียวเข้ม ยังคงรักษาการด้วยวินัยที่เคร่งครัดและอุปกรณ์ที่เพียบพร้อม พวกเขาไม่ใช่แค่ทหารที่ถือปืน แต่เป็นนักรบยุคใหม่ที่ควบคุมโดรนสังหาร และระบบเรดาร์ตรวจจับภาคพื้นดินที่ทันสมัยที่สุด รั้วลวดหนามฝั่งไทยที่กัมพูชาไม่กล้า แม้แต่จะแตะต้องนั้นไม่ใช่เพียงแค่ลวดหนามธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของเส้นแบ่งอธิปไตย ที่มีเทคโนโลยีความมั่นคงขั้นสูง รองรับอยู่ภายใต้ผืนดิน ใครก็ตามที่พยายามจะลักลอบผ่านเข้ามา จะถูกระบุตำแหน่งและจัดการด้วยมาตรการที่เด็ดขาดในทันที ความมั่นใจของกองทัพไทยในครั้งนี้ส่งต่อมาถึงประชาชนในพื้นที่ที่ต่างรู้สึกปลอดภัย และภาคภูมิใจในแสนยานุภาพของประเทศตนเอง การปิดตายชายแดนจึงไม่ใช่การโดดเดี่ยวตนเอง แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าไทยมีความพร้อมที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติด้วยทุกวิถีทางที่มีอยู่ และไม่มีวันยอมให้ใครมาล่วงละเมิดได้ แม้เพียงตารางนิ้วเดียว ยุทธศาสตร์การปิดล้อมในระยะยาวนี้กำลังสร้างแผลเป็นทางประวัติศาสตร์ให้กับกัมพูชาอย่างใหญ่หลวง ความอดอยากที่เกิดขึ้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายที่จะตามมา เมื่อโครงสร้างพื้นฐานพังทลาย และผู้คนเริ่มหมดศรัทธาในอำนาจรัฐ ทางออกเดียวที่เหลืออยู่สำหรับกัมพูชา คือการถอยหลังกลับไปสู่การเจรจาภายใต้เงื่อนไขที่ไทย เป็นผู้กำหนดอย่างเบ็ดเสร็จ แต่กว่าจะถึงวันนั้น ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะเกินกว่าจะเยียวยาได้ การสถาปนากำแพงเหล็ก 600 ตู้ จึงเป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่า ความโง่เขลในการท้าทายอำนาจที่เหนือกว่ามีผลลัพธ์ที่เจ็บปวดเพียงใด และประเทศไทยจะยังคงเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคนี้ตลอดไป ตราบนานเท่านาน การขยายตัวของวิกฤตการณ์ชายแดนในครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การเผชิญหน้าทางทหาร แต่ได้ลุกลามกลายเป็นสัญญาแห่งการล่มสลายของอิทธิพลกัมพูชาในภูมิภาคอย่างสิ้นเชิง นักยุทธศาสตร์จากสถาบันวิจัยความมั่นคงระดับโลกต่างพากันจับจ้องมาที่ปรากฏการณ์กำแพงเหล็ก 600 ตู้ของไทย ซึ่งถือเป็นกรณีศึกษาที่ยอดเยี่ยมของการใช้มาตรการทางภูมิรัฐศาสตร์ เพื่อสยบความพยายามในการรุกรานโดยไม่ต้องปะทะกันโดยตรง ในขณะที่รัฐบาลกัมพูชาพยายามพึ่งพาพันธมิตรยักษ์ใหญ่อย่างจีน เพื่อเข้ามาแทรกแซงและกดดันให้ไทยเปิดด่านพรมแดน แต่สถานการณ์กลับไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ข้อมูลเชิงลึกระบุว่ามหาอำนาจอย่างจีนเองก็เริ่มแสดงความกังวลต่อความไร้เสถียรภาพ และพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงของผู้นำกัมพูชา ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการลงทุนมูลค่ามหาศาลในภูมิภาคนี้ การที่ไทยยืนกรานปิดพรมแดนอย่างเด็ดขาดทำให้กัมพูชาตกอยู่ในภาวะที่เรียกว่าความตายทางการทูต เมื่อเพื่อนบ้านและมหาอำนาจต่างมองว่าปัญหาทั้งหมดเกิดจากการปลุกระดม กระแสชาตินิยมที่ผิดทางของฝั่งพนมเปญเอง ภายในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยความอดอยาก ภาพของทหารกัมพูชาที่ต้องขุดดินกินเพื่อประทังชีวิต กลายเป็นเครื่องยืนยันถึงความโหดร้ายของสงครามเงียบ ที่ไทยเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบ มีการเตรียมพร้อมศูนย์พักพิงและเสบียงอาหารไว้อย่างล้นเหลือ ภายใต้การดูแลของหน่วยงานรัฐและภาคเอกชนที่เข้มแข็ง แต่ในฝั่งกัมพูชาความโกลาหลกกำลังขยายตัวราวกับไฟลามทุ่ง กองทัพกัมพูชาเริ่มสูญเสียอำนาจการควบคุมเหนือพื้นที่รอยต่อชายแดน เนื่องจากกำลังพลระดับล่างเริ่มมองเห็นความจริงว่าพวกเขาเป็นเพียงเบี้ยบนกระดานที่ถูกส่งมาตายแทน ผลประโยชน์ของตระกูลผู้ปกครอง ความโกรธแค้นนี้ถูกเปลี่ยนเป็นพลังของการขัดขืน มีรายงานการทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ของตนเองเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกส่งเข้าสู่แนวหน้าที่มีกำแพงเหล็กและลวดหนาม อาบยาพิษทางเทคโนโลยีของไทยขวางกั้นอยู่ ทางด้านเทคโนโลยีการสงคราม กองทัพไทยได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเหนือชั้น ด้วยระบบการบัญชาการและควบคุมที่ประสานรวมข้อมูลจากทุกเหล่าทัพเข้าด้วยกัน รถถังแบบโอพลอตและรถสายพานลำเลียงพอน VN1 ที่ประจำการอยู่ตามจุดยุทธศาสตร์ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหล็กกล้าเคลื่อนที่ได้ แต่พวกมันคือส่วนหนึ่งของเครือข่ายเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ในขณะที่กัมพูชายังคงยึดติดกับระบบอาวุธยุคสงครามเย็นอย่าง BM-21 ที่ขาดความแม่นยำและถูกตรวจจับได้ง่ายจากเรดาร์ต่อต้านปืนใหญ่ของไทย ทันทีที่มีการเริ่มบรรจุลูกจรวด ฝ่ายไทยจะรู้ตำแหน่งในทันที และพร้อมจะส่งกระสุนปืนใหญ่ระยะไกล แบบนำวิถีเข้าไปทำลายฐานยิงเหล่านั้น ก่อนที่จะมีโอกาสได้ลั่นไก ความห่างชั้นของเทคโนโลยีนี้เองที่สร้างความหวาดกลัวอย่างลึกซึ้งให้กับหน่วยรบของกัมพูชาจนทำให้รั้วลวดหนามของไทยกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะมองด้วยสายตาท้าทายวิกฤตศรัทธาต่อผู้นำในกรุงพนมเปญพุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุด เมื่อภาพความทุกข์ยากของทหารชายแดนถูกเผยแพร่ออกไปในสื่อสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง แม้จะมีความพยายามในการปิดกั้นข้อมูลแต่เสียงร้องขอความช่วยเหลือของครอบครัวทหารที่กำลังจะอดตาย ก็ดังเกินกว่าจะเงียบหายไปได้ รัฐบาลไทยได้ใช้โอกาสนี้ในการทำสงครามข้อมูลข่าวสารด้วยการแสดงภาพความพร้อมและความอุดมสมบูรณ์ของกองทัพไทยเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นถึง ความล้มเหลวของรัฐบาลฝั่งตรงข้ามยุทธศาสตร์นี้ได้ผลอย่างยิ่งในการทำลายความจงรักภักดีของพลเมืองกัมพูชาที่เริ่มมองว่าการร่วมมือกับไทยอาจเป็นทางรอดเดียวของพวกเขา การปิดตายชายแดนจึงไม่ใช่การลงโทษประชาชน แต่เป็นการบีบให้โครงสร้างอำนาจที่ช้อชน ต้องพังทลายลงมาจากแรงกดดันภายในเองซึ่งเป็นชัยชนะที่งดงามและยั่งยืนกว่าการใช้กำลังทหารเข้ายึดครองพื้นที่เพียงอย่างเดียว ในขณะที่เวลายิ่งผ่านไปความตึงเครียดบริเวณกำแพงเหล็ก600ตู้ก็ยิ่งทวีความซับซ้อนขึ้นทุกขณะ แผนยุทธการของไทยที่วางไว้อย่างรัดกุมกำลังส่งผลในทุกมิติทั้งทางทหารเศรษฐกิจและจิตวิทยาความสำเร็จของการปิดพรมแดนในครั้งนี้จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยได้สำแดงอำนาจแห่งความเงียบ ที่ทรงพลังที่สุด เป็นการประกาศว่าอธิปไตยของชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนทหารเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับสติปัญญาเทคโนโลยีและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติที่จะไม่ยอมก้มหัวให้กับความยุติธรรมและการยั่วยุจากภายนอกอีกต่อไป สถานการณ์ในภาคต่อไปจะยิ่งทวีความเข้มข้นเมื่อความอดอยากที่ขีดสุดกำลังจะนำไปสู่จุดจบที่ไม่มีใครคาดคิดในแผ่นดินกัมพูชาในที่สุดบทสรุปของมหากาพาการเผชิญหน้าบนเส้นขนานของอำนาจและศักดิศรีก็ได้ดำเนินมาถึงจุดอวสานที่ไม่มีใครคาดคิดแต่เป็นไปตามคอรลองของยุทธศาสตร์ที่เหนือชั้นกว่าเมื่อแสงอาทิตย์อุทัยทอแสงสีทองพาดผ่านยอดตู้คอนเทนเนอร์600ตู้ที่เรียงรายอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา มันไม่ได้เป็นเพียงภาพของกำแพงเหล็กที่เย็นชาอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นอนุสาวรีย์แห่งชัยชนะที่สง่างามของความอดทนและความเด็ดขาดภายใต้แรงกดดันมหาศาลที่สะสมมานานหลายสัปดาห์ ในที่สุดฝ่ายกัมพูชาก็ไม่อาจทนต่อความล้มเหลวที่กัดกินมาจากภายในได้อีกต่อไปสัญญาณการขอเจรจาอย่างไม่เป็นทางการถูกส่งผ่านช่องทางลับเพื่อหาทางลงให้กับศักดิศรีที่แตกร้าวของผู้นำในกรุงพนมเปญ ภาพที่ชาวโลกได้เห็นคือความพยายามถอยร่นของยุทโธปกรณ์กัมพูชาที่เคยคุยโวโอ้อวดไว้ บัดนี้ถูกลากกลับเข้าไปในป่าลึกด้วยสภาพที่ทรุดโทรมไม่ต่างอะไรกับขวัญกำลังใจของทหารที่เหลือเพียงซากของความทะเยอทะยานที่พ่ายแพ้ต่อความหิวโหยและความจริงที่โหดร้ายเหตุการณ์ที่ทหารและพลเรือนกัมพูชาต้องกินดินเพื่อประทังชีวิต จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นความอัปยศสูงสุดที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อของรัฐบาลตนเอง การที่ไทยปิดตายชายแดนเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าความเมตตาของราชสีห์มีขีดจำกัดและหากใครบังอาจข้ามเส้นมาท้าทายบทลงโทษที่ได้รับจะรุนแรงและเยือกเย็น เกินกว่าจะรับไหวกำแพงเหล็กเหล่านี้ยังคงตั้งอยู่อย่างมั่นคงเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า อธิปไตยของประเทศไทยไม่ใช่สิ่งที่จะนำมาล้อเล่นเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของใครบางคน ระบบการป้องกันประเทศที่ทันสมัยและการผนึกกำลังของคนในชาติได้สร้างเกราะคุ้มกันที่แข็งแกร่งกว่าเหล็กกล้าหลายเท่าตัว ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามยังคงติดหล่มอยู่ในกองเพลิงแห่งความขัดแย้งภายในและการสูญเสียความเชื่อมั่นจากนานาชาติซึ่งเป็นผลกรรมจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดตั้งแต่ก้าวแรกในมิติของความมั่นคงยั่งยืน บทเรียนจากกำแพงเหล็ก600ตู้ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในนโยบายต่างประเทศของอาเซียนประเทศไทยได้สถาปนาตนเองเป็นผู้นำทางยุทธศาสตร์ที่แท้จริงที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงในการแก้ไขข้อพิพาทแต่ใช้มาตรการทางเศรษฐกิจเทคโนโลยีและการบริหารจัดการพื้นที่เป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพสูงสุดเสียงของปืนใหญ่ที่เงียบสนิทลงไม่ได้หมายความว่าไทยลดการระวังป้องกันตรงกันข้ามระบบเรดาร์และหน่วยรบพิเศษยังคงสอดแนมอยู่ทุกตารางนิ้วด้วยความเข้มงวดที่มากกว่าเดิม รั้วลวดหนามฝั่งไทยที่กัมพูชาเคยหวาดกลัวจะยังคงทำหน้าที่เป็นเส้นแบ่งโลกสองใบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคือโลกแห่งระเบียบวินัยและความเจริญรุ่งเรืองของไทย กับโลกแห่งความวุ่นวายและถดถอยของฝ่ายรุกรานที่ยังหาทางออกให้กับประเทศตนเองไม่ได้เมื่อความจริงปรากฏชัดว่ากัมพูชาไม่สามารถเข้าถึงทรัพยากรและดินแดนของไทยได้แม้แต่ปลายนิ้วความสงบสุขที่กลับคืนมาในพื้นที่ชายแดนจึงเป็นความสงบที่มีเกียรติยศรองรับ ชาวบ้านในจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษและสระแก้ว ต่างกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติด้วยความภาคภูมิใจในกองทัพของพวกเขาภาพทหารไทยที่เดินลาดตระเวนอยู่เหนือแนวกำแพงเหล็กภายใต้ธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดอย่างสง่างามคือภาพที่สรุปเรื่องราวทั้งหมดได้ดีที่สุดว่าความสามัคคีและสติปัญญาคือหัวใจสำคัญของการรักษาชาติ ปฏิบัติการปิดตายชายแดนครั้งนี้จะกลายเป็นตำนานเล่าขานถึงความกล้าหาญของนักรบไทยผู้ปิดทองหลังพระและความล้มเหลวของศัตรูที่ต้องถอยร่นกลับไปพร้อมกับบาดแผลที่ไม่มีวันจางหาย